สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะคุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงจะมารีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ กันเลยทีเดียวนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ คุณลูกค้าเป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาแล้วนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็น Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะ ปี 2017 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 439,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 8,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ คุณลูกค้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียม2เส้นเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะได้เป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 4283 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้ง 2 ดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาแล้วนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2019 นะคะ ได้แม็กรมดำนะคะ แม็กขอบ 16 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะในยางปี 2019 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยโครเมียมนะคะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้าตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็ได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ เป็น Corolla Altis นะคะ เครื่อง 1.6G นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวท็อปของตัว 1.6 นะคะ คุณลูกค้ายังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ กันเลยทีเดียวนะคะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดในตัวรถของน้องของอัลติสคันนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ เลขไมล์น้อยๆนะคะ วันนี้พิงมารีวิวรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าได้ดูเป็น body เดิมๆของตัวรถคันนี้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาแล้วนะคะ เพชรยนต์นะคะขายอยู่ที่ราคา 139,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมตัดด้วยสีเทานะคะ ช่องด้านล่างจะเป็นช่องใส่เอกสารแก้วน้ำมาให้นะคะ ได้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ ได้เป็นปุ่ม push start นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD นะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้7 speed นะคะ ตรงกลางมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ ยังไม่ได้กลับปรับสภาพการใช้งานนะคะ จะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของเบาะให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีการปรับเบาะใหม่ ๆ ให้กับคุณลูกค้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำทั้งสองข้างเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในนะคะ จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ 103,000 กว่าโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ คุณลูกค้าวิทยุนะคะ นี่ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ปรับด้วยมือนะคะ ตามอุณหภูมิของรถเลยนะคะ คุณลูกค้าพวงมาลัยนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้นะคะ คุณลูกค้าหรือเปลี่ยนวิทยุได้ตามปกตินะคะ ในส่วนของพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ไม่มีรอยถลอกหรือแตกขาดใดๆนะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ปกตินะคะ กระจกจะได้เป็นตัวกระจกพับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยนะ ปุ่ม push start ได้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มีนี่เลยไฟอยู่ตรงที่มั่นเขาเรียกว่าที่บังแดดมาให้ยังห่อถุงพลาสติกใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ คู่มือต่างๆอยู่ครบเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะเย็นสบายแน่นอนนะคะ พิงบอกเลยว่าคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ ได้เป็นรถ body เดิมๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิงจะพาไปดูในส่วนของ ผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ยังไม่พอเขามีที่นี่เลยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้อยู่ตรงด้านหลังมาให้นะคะ แล้วก็ ที่ชาร์จแบตเตอรี่สำรองมาให้อีก 2 อันด้วยนะคะคุณลูกค้าในส่วนของเบาะหนังนะคะ ยังไม่มีการปรับสภาพภายในนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารก็เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าไฟติดทุกดวงลูกค้าสังเกตเลยนี่ ไฟติดทุกดวงวิทยุนะคะ คุณลูกค้าแอร์เย็นสบายเลยนะคะ เบาะยังไม่มีการปรับสภาพการใช้งานจะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของตัวรถนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวกอัลติสห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปของเครื่อง 1.6 นะคะ ได้เป็น Toyota Altis 1.6G นะคะ ปี 2017 นะคะ พิงจะมาอัปเดตรถ Altis นะคะ เข้ามาใหม่ ๆ ให้กับคุณลูกค้าทุกวันเลยนะคะ คุณลูกค้ามือจับของเขาก็จะได้เป็นแบบโครเมียมตัดด้วยสีเทาแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวน็อตกันเลยนะคะน็อตเดิมนะคะ คุณลูกค้าไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ยางก็ได้เป็นยางเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าช่องด้านล่างเป็นช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้อีกต่างหากนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้เลยนะคะ อุปกรณ์ของเขาก็ครบเครื่องนะคะ คุณลูกค้ายางอะไหล่มีการไปเก็บรายละเอียดอยู่นะคะ ถุงเครื่องมือนะคะ แม่แรงนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าเห็นกันได้ชัดเลยนะคะซีลก้านมะพร้าวนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มี ยางก็ได้เป็นยางเดิมๆ ไม่ขาดไม่ถลอกนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตน็อตเดิมนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้า ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะน็อตเดิมนะคะ ไม่ขยับออกจากที่นะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟ2ป้ายนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 4283 นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Altis เครื่อง 1.6G นะคะ ได้เป็นตัว G นะคะ ได้เป็นรถบอดี้เดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะ พิงอยู่ในช่วงเย็นนะคะ รีบมารีวิวอัปเดตรถเข้าใหม่ให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ
มาดูใน
ส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้จากตัวน็อตต่างๆนะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะ รอยแต้มสีนะคะ ตัวน็อตจุดน็อตต่างๆนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ รอยแต้มสีจากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้าที่เป็นรอยจุดสีฟ้าๆนี่คือรอยแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะ ขนาดอยู่ที่ 1.6 นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ แล้วก็ภายในห้องเครื่องยังไม่มีการปรับสภาพการใช้งานนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะรถของเรารับประกันแน่นอนนะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นสีนะคะมี warranty หลังการขายอีก30วันด้วยนะคะก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะจะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยค่ะบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ
เป็นยังไงกัน
Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะปี 2017 คันนี้นะคะได้เป็นสีบรอนเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 103,000 กว่าโลนะคะเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 439,000 บาทนะคะลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 8,000 ต้นๆนะคะผ่อนสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Altis คันนี้นะคะติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะเบอร์พิงนะคะ082นะคะ7043253นะคะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่1นะคะตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย68แยก1นะคะเรามี2สาขานะคะติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย95นะคะลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะแล้วพิงจะมารีวิวอัปเดตรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ